สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วครับ จอมซ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้มาคอยพ่อควานแต่เช้าครับ ฮึบฮึบไปแล้ว ดีพ่อควานเพิ่งกลับมาจากเกี่ยวหญ้าครับ มาดูเด็กน้อยขี้ดื้อ เด็กน้อยขี้ดื้อ มาหยอกแล้วครับหยอกแล้ว หยอกแล้ว หยอกแล้วน้องไปหยอกกับแม่เดี๋ยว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  ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว รอโอกาสนี้มานาน ไม่ไหว ไปครับวิ่งไปหาแม่เขาแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบชนชน ชน อารมณ์ดีแต่เช้าครับวันนี้ เด็กน้อยอารมณ์ดี ดูดูดูครับดูดูความซน ดูดูครับ ไปเหยียบของคุณแม่หมด ไหนมันไหนมันมานี่แล้ว มานี่ไหนแล้ว มานี่ไหนแล้ว ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบมานี่ไหนแล้ว มานี่ไหนแล้ว ฮึบ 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 ได้ของเล่นแล้วครับได้ของเล่นแล้ว เอาเอา เอา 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 เอาเอาไอ้นี่พ่อควานมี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 ลูกบอลมาอ่ะ นี่นี่นี่ของเล่นเอ้า ดูครับดูครับ เอาเลยเห็นของเล่นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไหมนะ เสร็จเลยครับนักฟุตบอลมาแล้ว มาแล้วอุ๊บ ฮึบ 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 เอาเป็นนักบาสแล้วครับ เป็นนักบอลหรือเป็นนักบาสเอ้าเอ้า ฮึบ เตะ เตะ ฮึบ ฮึบ ฮึบได้ของเล่นแล้วครับได้ของเล่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนโน่นโน่น เฮ้ยฮึบ อ๋อไม่รู้ไปทางไหนครับไม่รู้ไปทางไหน วันนี้มารอพ่อควานตั้งแต่เช้าเลย อ่ะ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 เอาให้เอาให้ เอาให้ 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 ไปไหน รอพ่อควานหยอกครับ รออย่างเดียวรออย่างเดียว ดูดูดูไม่ไปฮึบ ฮึบ ฮึบ ยังยังยัง ยัง ยัง ฮึบ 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 วันนี้อารมณ์ดีครับวันนี้ เมื่อคืนนอนเต็มอิ่มวันนี้เลยมีแรง ออกกำลังกายแต่เช้า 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 ฮึบอ้าวอ้าว เริ่มซนแล้วครับเด็กน้อยยี่สิบวัน วันนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบวันพอดีครับวันนี้ ดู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  มากวนครับพ่อควานไม่ยอมเข้าไปสักที ไม่ยอมเข้าไปใช่ไหม มาหาเองก็ได้อย่างเงี้ย มาหาเองก็ได้ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่จะข้ามมาเหรอจะข้ามมาเหรอ ออกมาสิ ออกมาสิ ไปแล้วครับ พอดีต้องกันน้องเขาไว้ครับ มาเลยมาเลย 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 ไปแล้วครับ วิ่งเล่นตั้งแต่เช้าเลยพอดีพ่อควานมาจากเกี่ยวหญ้า ยังรอรอรอให้พ่อควานเข้าไปก่อนนะไปดู ไปดู ไปดู ไม่ยอมไปไหน เข้ามาสิจ๊ะเข้ามาสิจ๊ะ รอนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อควานลองเข้าไปดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับ ปึ๊บ มาแล้วเอาเข้า มันรอให้หยอก ทันนะ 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 แล้วไปแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมครับ ต้องได้หยอกทุกวัน ไปแล้วครับได้ของเล่นไปแล้ว ฮึบ ฮึบยิง ยิง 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 ล่าเริงครับทุกวันนี้ล่าเริง อ้าวอ้าวเอาได้ไหมอ้าว อ้าว คุณแม่กินอย่างเดียวเลยคุณแม่คุณแม่ อ๋อนี่นู่นนู่นนู่น เล่นบอลเล่นบอล เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ดูคุณแม่หน่อยสิ ดูคุณแม่หน่อยสิ ดูคุณแม่หน่อยสิ นะครับ ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ เฮ้ย อ้าวอ้าว อ้าว สบายใจแล้วมีคนหยอกแต่เช้าสบายใจแล้ว สบายใจแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าครับตอนนี้ จากเมื่อวานฝนตก นู่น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 คุณแม่เอามาแล้ว คุณแม่เอามาแล้วนู่น คุณแม่เอามาแล้วไปไปดูดู นู่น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 ไปเอาอะ เห็นไหมนะ ไปเล่นกับคุณแม่นะ ไม่ยอมครับไม่ยอม ไม่ยอมจะหยอกขานอย่างเดียวครับ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนเหนื่อย เหนื่อย ไหวกำลังซนครับ เด็กน้อยวัยยี่สิบวัน เล่นเสร็จก็ไปอยู่ใต้ท้องแม่นะครับตอนนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว โน่นเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยยังยังไม่เหนื่อย ยังไม่เหนื่อยเข้ามาสิ เข้ามาสิ หอม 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 หอมอ๋อไม่รู้จักชื่อนี่ว่าอุ้ย อุ้ยใช้ชื่ออะไรใช้ชื่ออะไร ใช้ชื่ออะไร ชนอีกแล้วครับชนอีกแล้ว ชนอีกแล้ว ควานต้องถอยก่อน นี่กันไว้ตรงนี้ ออกมาดิ ออกมาสิ เริ่มรู้จักชื่อแล้วครับตอนนี้เรียกชื่อเขา จะวิ่งมาหาเลย เด็กน้อยยี่สิบวันนะครับเคยดูเดือนหนึ่งจะเป็นยังไงมั่ง น่าจะมีแรงกว่านี้ครับ กินนมเก่งช่วงนี้ กล้วยหอม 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 ยังยังไม่กล้ามาหอม กล้วยหอม ไหนมัน กล้วยหอม วันนี้แล้ว กล้วยหอม ไม่มาแล้วครับไปงอนแม่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจน้องนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะ อัปเดตความสนของน้อง ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ฝาก กดติดตามกด subscribe ให้น้องด้วยนะครับช่องน้องกล้วยหอมจ้า ขอบคุณนะครับ